เทคนิคฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ มีข้อมูลหลายอย่างเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับในการดูแลสุขภาพของกล้ามเนื้อ เริ่มต้นที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเชื่อมโยงกับสุขภาพหัวใจ ผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet พบว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ประเมินจากแรงบีบมืออาจระบุความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดร้ายแรงได้อย่างแม่นยำ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีการวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อมีบทบาทในการกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกัน หากมวลกล้ามเนื้อลดลงอาจส่งผลให้การทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันลดลงด้วย เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้น ในร่างกายประกอบด้วยกล้ามเนื้อกว่า หกร้อย มัด คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย และการสลายของกล้ามเนื้ออาจเริ่มต้นไวแบบไม่ทันตั้งตัว มีผลการวิจัยพบว่าเมื่อถึงวัย สี่สิบ ปี กลุ่มวัยผู้ใหญ่จะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปได้มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สิบ ปี และอัตราการสูญเสียนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี ดังนั้นเราควรเริ่มดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อตั้งแต่วันนี้ โดยการให้ความสำคัญกับโภชนาการที่ครบถ้วนจากอาหารหลักห้าหมู่ รวมด้วยการออกกำลังกายที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ เสริมสร้างและชะลอการสลายของมวลกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง มีความสุขกับทุกกิจกรรมแบบไม่มีวันเกษียณ ในทางการแพทย์จีน ม้ามเป็นอวัยวะสำคัญอันดับต้นๆ ซึ่งมีหน้าที่หลายอย่างด้วยกัน หนึ่งในหน้าที่สำคัญของม้ามคือ ควบคุมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และควบคุมให้อวัยวะภายในยึดเกาะมั่นคง การดูแลเสริมสร้างให้ม้ามแข็งแรงขึ้น จึงมีผลโดยตรงต่อการควบคุมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรงให้ม้าม คืนความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า